ข้างหลังข้างหลังอีกคนนึง
โอ้พี่ไม่ยิงทำไมจ้าตีได้วะ
ไอ้ยายเหี้ยแล้วกูโดนโอ้
พี่กาพี่กาฝากหน่อย
ใกล้พีตรงวงนะเอ้ตรงเหลี่ยมข้างบ้านนะอย่าขับผ่านนะ ก่อนถึงปั๊มแล้วเลยปั๊ม
เอาจ้าโอ้โห
โอเค
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่ทอยยิงพี่
ข้างหลังข้างหลัง
มาแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วนะเอ้ยเออสวย ตีเลยตีเลยตีเลยพี่ดอย
โอ้ย
สู้ไปแล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน
สองคนก็พอ
เอาใครยิงจ้าวะ
พี่ทอย
อ๋อมึงยิงขอบวงดิสโมก ไว้ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้กูยิงไว้กู
พี่ทอยยิงพี่ทอยยิงเอาบูไม่ยิงนะ
เฮ้ย
ยิงพี่
วงไฟเป็นไงบ้างอะคะ
เพื่อนกำลังไป
ไอ้นี่อยู่ไอ้ เอาไฟใช่ไหม
พี่มองไม่เห็นแล้วนั่นอ่ะ เอาไหลตก ไปเถอะเถอะไปเถอะ
เอ้าแล้วที่เราตีเขาตายอยู่ข้างกลางถนนนะพี่
อันนั้นทำคดีได้นะ
แล้วใครเขาด้วย
เราตรงบ้าน
มา
แล้วกูจะไปเอายังไง
พี่ทอยพี่ทอยพี่ทอยขึ้นรถพี่ทอยไปเอา ไปเอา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 ทำคดี
หน้าบ้านนะ
กี่คนกี่คนกี่คน เอ้าหายไปไหนอันนึงอะหายไปไหน
5 ดาวนะครับผม
ให้ดาวไปแล้วจ้ะ
คนเมื่อกี้ตายไหม
ไม่รู้
แต่มัน
เอาโอ้ยวงใหม่
อีพีวงใหม่มาแล้ว
โอ้ยน้อยสมัยยุ
<laughs>
ช่วยกูด้วยตำรวจ
เอาอีสานอย่างก่อน
เดี๋ยวนะเอา ไป ไม่มีศพเขาแล้วปะหมดแล้วปะ ใช่ไหมพี่โทย
ฮะ
หมดแล้วปะ
แล้วที่ตกข้างล่างเรามาดูดีๆเดี๋ยวเผื่อ เราจะโดนวง VP นั่นไงเขาอยู่ข้างล่าง
เพื่อนโดนตีตรงท่อเพื่อนโดนตีตรงท่อ
แป๊บนึงที่อยู่ในรถนะ
เราจะไม่
โอ้ยไม่ได้อยู่
โอ้ย
เราจะไม่รีกันจริงๆ
ไม่
เข้ามาแล้ว
โดนลุมข้างนอก
เยี่ยมเลย
เพื่อน
เข้ามาแล้วให้มันเกิด
เดี๋ยวให้หมอเกิดเดี๋ยวให้หมอเข้าเวรช้าแล้วเกิดโรงพยาบาลนะ
เอ้ยอย่า
โอ้เยอะเกิน
ตีไปตีไปเลย
ไปแล้วลุงหายไปแล้ว
ตีไม่ทันเราได้ไปเถอะ
เดี๋ยวอย่าตายเดี๋ยวตายกูขึ้นก่อนกูขึ้นจากน้ำก่อนดี อย่ากูจะตายอย่าตายอย่าจมน้ำตาย ขอไม่ตายดิ อย่าคนตาย
จวน
ไอ้เวร
จวน
ไอ้กูจมน้ำตาย
อย่าจมน้ำตาย โอ้ยไอ้พวกใจร้าย
พี่พูดผม
โอ้ย
กระทืบ
เก็บปูนแล้วไม่วอแล้วไม่ไหวแล้วแทงไม่โดน
พี่สี่คนห้าคนพี่ช่วยหนูด้วย
ไม่ไหวแล้วได้เวลา
หกคน
มวยไทย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
โชคดี
ทำไม
ไปโชคดี
พี่ไม่ไหวแล้ว
พี่
ไม้ที่ดีต้องกล้าแตกไม้ที่ดีต้องกล้าแตก
ไม่ไหวแล้วผมโทรดาละ โทรดาละ
พี่อัดแล้วต่อยพี่อัดแล้ว
อย่าทำร้ายฉันเลยเดี๋ยวตายนะ
ให้ใครยิงกู
ตายหมดตายหมด
เขาเล่นหมัดติ๊กซอกเขาเล่นหมัดติ๊กซอก
ไม่ไหว
คาติต้าวิชาโดด
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
คนนี้ขอ
อย่าจมน้ำตาย
อ้าวตาย
อย่าจมน้ำตาย
พี่ชาบูคาติต้าหลุดพี่
ไม่หลุดหลุดเหรอ ไม่หลุด
ผมเปิดขึ้นรถได้เนี่ย
ไม่ใช่ละมั่วละ
มั่วพี่ไม่มั่ว
ไม่โมไม่หลุด
ขออนุญาตเรียกค่าไถ่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่หลุดรถไม่หลุด
ลูด
ชาไอก็เบาๆเลยพี่
เนี่ยเอ็งอย่ามา เอ็งอย่ามา
เดลี่พี่ชาบูรับเดลี่ยัง ชาบูรับเดลี่ยัง
เดี๋ยวตายก่อนรับเดลี่ยัง
เดลี่ก่อนรับเดลี่ก่อนเบรกเบรกเบรก
เดลี่ยังรับเดลี่ยังเร็วเร็วเร็วรีบพิมพ์เร็วเร็วเร็ว
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว โอ้ยมันทรมาน
โอ้โหตายกันทีละคนไม่พี่ชาบูไม่ตายนะ อื่นตาย
คือแค้นแหละแค้นใช่ไหมแค้นใช่ไหมพวกเองอ่ะแค้นใช่ไหมพอดีโทษทีนะหนังเหนียวนะโทษทีนะ
ครับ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 ผม
กลัวที่ไหนอะครับ โอ้สี่ห้าคนอะกลัวที่ไหนอะครับ
ครับผม
พี่ชาบูดันไปพี่ชาบูไป
ผมเนี่ยโอ๊ยไอ้เหี้ยจมน้ำจมน้
จมน้ำตายจมน้ำตายพี่ยิงจมน้ำพี่นะ ยิงจมน้ำพี่ยิงจมน้ำปืนผมยิงเองปืนผมยิงเองปืนผมดำปืนดำ
ำโอ้ยอย่าตายน้ำอย่าตายน้ำอย่าตายน้ำ
ดันดันดันออกไปพี่ดันออกไป
แข็งไง
โทษทีโทษทีหนังเหนียวโทษทีนะโทษทีนะหนังเหนียวนะ
ขึ้นไปหาเพื่อนๆนี่พี่ชาบู เพื่อนอยู่ข้างบนเต็มเลย
พี่
ทำไมเขาเงียบจัง
โอ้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 ไม่ไหวเลย
หาคือขึ้นยังไงอ๋อฝั่งนี้ เอาพี่ชาบูไปอยู่กับสโมกกี้ดีกว่า นี่กลางถนนเลยกลางถนนเลย